สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาจอด มาขับรถมาฮอดเพชรบุรีตัดใหม่ แต่ว่าລົດຕິດເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ຊິມຸ່ງໜ້າໄປວຽກຕື່ມ ໄປແຖວລາມຄຳແຫງພຸ້ນແລ້ວ ແຕ່ວ່າວ່າຊິລ້ຽວກັບໄປລາມຄຳແຫງເນາະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ຮອດໃສ ມັນກໍມາຈູ້ຢູ່ສີ່ແຍກປະຕູນ້ຳ ລະຫວ່າງ ນັ້ນນະ ສີ່ແຍກຕັດສາກລະຫວ່າງຖະໜົນລາຊະດຳລິກັບຖະໜົນເພັດບູລີຕັດໃໝ່ເດີ. ໄປໜ້ານີ້ໄປແພລຕິນັມ ຄັນລ້ຽວຊ້າຍໄປລາຊະດຳລິເຊັນເຕີເວີ ຄັນລ້ຽວຂວາລະໄປອັນປະຕູນ້ຳ ອັນຕຶກອັນນັ້ນນະ ໃບຢອກ ໃບຢອກ ໃບແຍກ ໃບຢອກ 1 ໃບຢອກ 2 ຫັ້ນນະ ສູງໆຫັ້ນນະເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປ ນະ ບໍ່ຕ້ອງໃຈຮ້ອນ ໃຈເຢັນໆ. ເຈົ້າຈອດລົດຢູ່ນີ້ 10 ນາທີແລ້ວ ถ่ายคลิปจนได้คลิปหนึ่ง แล้วมาเอาคลิปที่สองแล้วนี่นะ นี่เริ่มคลิปที่สองนี่ยังจอดอยู่เหมือนเดิม ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งไป ใจเย็นๆ ปานน้ำลวกไก่ เพิ่นว่า นี่เลี้ยวนี่ได้ เทื่อเลี้ยวบ่ได้ เพิ่นเอามาตันไว้เด้ อันนี้เพิ่นให้เฮาเลี้ยวเด้ รถติดหลาย อันนี้แม่นรถตำรวจเด้อ บ่อยากเว้า เอาเรื่องการเมือง เพชรบุรีตัดใหม่ กลับไปพุ้นแหละ กลับไปอันนั้น รามคำแหงพุ้นแหละนี่ สิไปตามเพชรบุรีตัดใหม่นี่แหละ ทางอื่นบ่กล้าไป ย้านหลง <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปท่านผู้ชม ฮอดไสถึงไสถึงกัน ค่อยไปมาทางฮอด สุดท้ายมันก็ฮอดอยู่ดี ไปไวให้เพิ่นไป เฮาบ่ไปไว เฮาค่อยไปเนาะ ค่อยไปจังซี่แหละท่านผู้ชม ฟ้าวบ่ฟัง ก็ฟ้าวอยู่ผู้ฟ้าวน่ะ แต่ว่าอันนั้นใจคนนี่มันฟ้าว แต่ว่าอันขับรถนี่มันตามหนทางนี่มันฟ้าวบ่ได้เด้ มันรถติด ก็จำเป็นได้จอดจังซี่แหละเนาะท่านผู้ชม เข้าใจนำกันเด้อ นี่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ มุ่งหน้าไปพุ้นละ รามคำหอก รามคำแหง มุ่งหน้าไปอันทางอันมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ยังได้เบิดละ เพชรบุรีไปซอดพุ้นแหละ ไปพระรามเก้าก็ได้เนาะไปรามคำแหงก็ได้ ไปได้ เบิดขัดซื้อไปโอ้ไกลเติบได้ยาวเติบ ถนน เพชรบุรีตัดใหม่ ครับบ่ขึ้นทางด่วนข้าพเจ้านะบ่อยากขึ้นเพราะขึ้นเท่าใดลงเท่านั้น ขึ้นทางแท้ขึ้นได้มันต้องเลี้ยวไปขึ้นทางด่วนนี้ เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นทางด่วนนี้หาเจ้าบ่ขึ้น อดเอาขึ้นทางด่วนแล้วแห้งหลงเพราะว่า ลบซ้ายลบขวานางสิริก็ตัวไปตัวมาเด้ คันขึ้นทางด่วนแล้วนะ เอาอยู่เลยเด้ มีจำเป็นแท้ๆจึงค่อย ว่ากันขึ้นทางด่วนหั่นนะ แล้วก็คอยไปเพื่อให้มันมีโค้งซ้ายโค้งขวานะทั้งเทื่อ GPS เพิ่นหยุดเด้เพิ่นบ่เว้าเด้นางสิริหั่น คันเพิ่นบ่เว้าก็ห่วยเสร็จ โลดแหละ นะเรื่องราวมันบ่ทันเด้อท่านผู้ชม เพิ่นหยุดเว้าแล้วบ่รู้จักสิไปไส เพราะว่าถือบางบ่อนหนทางเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เขาเจ้าแปลง อันนี้ GPS ก็นางสิริก็บ่ฮู้แหละเพิ่นอยู่แต่เทิงฟ้าเพิ่น
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนิคมมักกะสัน
ก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเพิ่นก็ เนาะ นะเรื่องราวมันอยู่บนหันดอก ท่านผู้ชมเอ้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนิคมมักกะสัน อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 7 มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนเพชรบุรีตัดใหม่ถนนเพชรบุรี
นี่โสมใจเย็นๆใจเย็นๆลุมพินีสิทธิ์
เข้าสู่ซอยเพชรบุรี 36 ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่
บ่ฟ้าวบ่ฟัง ให้ค่อยไปค่อยไป
ถนนเพชรบุรี
ข้าพเจ้าสิขึ้นสะพานยกระดับ
อีก 500เมตรเลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ถนนยกระดับจึงค่อยได้มาเบื้องขวา
ถนนเพชรบุรี
คันไปซ้ายมันสิไปต้องเลี้ยวซ้ายเนาะ นี่สิไปขึ้น นั่นแหละ
หมากฝรั่งมากิน เกลือ เกลือเพชรบ่ บ่ได้ตั้ง
ไปไปไปท่านผู้ชม รถคันนี้ลังเลปล่อยให้ไปนั่นแหละ ถ้ามันบ่ไป
คนละถุงแล้วใช่ไหม
ไป ซึม จักสิออกมาหยัง ออกมาซ้ายหั่นน่ะ ซ้ายมันแฮ่งรถติด
เป็นไร ใช่ปะ 5 บาทตะกี้ถืกนะ เรียกอะไร ใส่เงินล้าน 50 พัน
ให้มันซึม ใจเย็นๆ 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 เย็นๆ ปานน้ำลวกไก่ รถติดอยู่เพชรบุรีตัดใหม่ อันนี้โฮงเฮียนหยัง อยู่ขวามือนี่โฮงเฮียน โฮงเฮียนแซงโดมินิกสคูลเด้อ โฮงเฮียนฝรั่งเด้อนี่ เขาว่าแซงโดมินิกนี่นะ โฮงเฮียนฝรั่ง แต่คือสิเฮียนเป็นภาษาอังกฤษจังซี่ แต่ก่อนก็สิเป็นโรงเรียนของฝรั่งเศสนั่นแหละ แล้วมันก็มาปรับปรุงเอาภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักสากล ไป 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 ท่านผู้ชม เบิ่งไป เบิ่งไป สิขึ้นอันถนนยกระดับนี่ก็บ่ต้องค่อยเด้ มันมีแต่สองเลนก็แหย่กันขึ้นนั่นแหละ โอ้ เขาเจ้าปิดอีกเส้นหนึ่ง ได้แต่ขึ้นสะพาน ถนนยกระดับนี่ไปได้แต่เส้นเดียว เลนเดียว มันจึงค่อยว่าแหย่กันไป เจ้าเปลี่ยนข้อยไป ข้อยเปลี่ยนเจ้าไปนี่นะ พวกนำกันสองเลนนี่นะ เปลี่ยนกันไปซื่อๆ เด้ เพราะว่าเขาปล่อยให้ทางพุ้นมาแล่นคือกัน พุ้นมาได้คือกันหั้นนะ พอหั้นแล้ว สมมุติใจเย็นๆ ปานน้ำลวกไก่
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ถนนเพชรบุรี
ตัวไอ้เวใส่มื้อนั้น <coughs> ใส่ตอนค่ำก็ได้ตัว
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ปลอบใจตนเองตลอดนะท่านผู้ชม ใจนี่วุบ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 อยู่ <laughs> แต่ว่าเว้าปลอบใจตนเอง เอาแย่มา นโยบายกันไป เห็นแนวใด เนาะเพื่อนบ้านกันนี่ เนาะทั้งไทยทั้งลาวเฮาก็ลาวเฮาก็แทนเฮาเป็นคันที่ว่าเฮาเป็นแขกเพิ่นเด้
ขับต่อไปบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่อีก 800 เมตร
<laughs> เฮาเป็นแขกเพิ่น เพิ่นก็ต้องให้น้ำใจเฮาอันนี้แย่เฮาเข้า <laughs> เอ้ยดิแล่นได้เลนเดียวพอคุณปล่อยให้ทางนั้นมานำเด้ นี่นะ อันนี้ตึกตัวนี้งามได้คือกับอัน แบบโบราณอยู่อิตาลี
แม่มด
<laughs> ตึกแม่มดนะ สร้างยังบ่แล้วเทื่อ นะ
มันยามมันสิหมดอันรุ่นลูกรุ่นหลานสิบ่จื่อก็เลยเฮ็ด
ก็ที่แนวนั้นติ
เนี่ย
ไป ท่านผู้ชมบ่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเพชรอุทัย
เย็นๆปานน้ำลวกไก่ แต่ยังค่อยว่าว่าใจเย็นปานน้ำลวกไก่เนาะ มันเป็นคำ ที่ว่าคำมัน อิหยัง คำ ปริศนาว่าท่านออกไปหั่นน่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเพชรอุทัย
เพิ่นบ่ให้ใจร้อนถึงขั้นว่า อันน้ำถึงขั้นว่าน้ำเดือดน้ำร้อนนั่นน่ะ แล้วก็บ่ให้เย็นจนเกินไปหั่นน่ะเกือบน้ำลวกไก่ พอเฮาสิลวกไก่ผู้ใดบ่ฮู้วิธีเพิ่นลวกไก่เด้สมัยโบราณเนาะ ต้มน้ำแล้วจะสู้ให้มันเดือด
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
คันมันเดือดฟด100องศาน่ะ มาลวกไก่ละลอกที่หมดบ่ได้กิน
ตัดใหม่อีก 3 กิโลเมตร
ต้องให้มันพอฮ้อนๆหน่อยหนึ่งประมาณ 60-70 องศานี่ แล้วก็ ปรุงมาลวกไก่โลดหั่นนะ จึงค่อยว่าเพิ่นว่าใจเย็นๆ ปานน้ำลวกไก่อันนี้ คันเย็นหลายก็บ่ดี คันเย็นหลายก็อันนั้นเป็นพระเตมีแล้วนะ ไปฮอดไสแล้วหั่นนะ ต้องพอยามซิงไปได้ก็ซิงไป เดี๋ยวบ่ให้อันนั้นใจฮ้อนจนน้ำฮ้อนลวกปาก มันก็ไปหั่นนะ มาแนวนั้นเนาะ เป็นคำปริศนาไปอันนี้ ฮอดเพชรบุรี ตัดใหม่ฮอดแถวใด อ่านก่อนแน่ นั่นน่ะ ตัดใหม่ มาเรื่อยๆ หากบ่จื่อว่าฮ่อมหยังซอยหยัง เขาบ่เขียนเด้ แล่นเส้นกลางนี่ล่ะ เพิ่นว่าต้องเดินเส้นกลาง มันสบาย เดินเส้นกลางนะ บ่ไวโพดแล้วก็บ่ช้าโพดหั้นนะ เพิ่นไปก็ปล่อยเพิ่นไปสิแหล้ว เดินสายทางเส้นกลางเพิ่นว่า นี่รถเบนซ์ โอ้ บักหลายๆ โปซอกโปเช่ก็มี ฮอดไสแล้ว หาเจ้าอ่าน บ่มีเขียนว่าซอยใดซอยใด ก็เลยบ่ได้อ่าน บ่คือสุขุมวิทเด้ สุขุมวิทนี่บักหลายๆ ซอย จนอ่านนำบ่ทัน เพชรบุรีนี่บ่ค่อยมีซอย ชื่อยาวไปเลย ใส่ดี ข้าพเจ้าเองก็บ่ฮู้ ท่านผู้ฮู้ช่วยบอกได้เด้อ อันบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เด้ เพชรบุรีซอย 47 ท่านผู้ชมเห็นแล้ว นี่นะ เลี้ยวซ้าย จะเลี้ยวซ้ายแม่นถนนเพชร ซอยเพชรบุรี ถนนเพชรบุรี แต่ว่าเข้าไปซอยนัมเบอร์ 47 ก็เห็น ขึ้นไปยาวๆ ยาวๆ ท่านผู้ชม ยาวๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่แหละ ยาวๆ ยาวๆ เดี๋ยวยุติไว้ก่อนเนาะ